สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับที่จะติดตั้ง กับรถไฟฟ้านะครับ ORA Good Cat นะตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงด้วยนะครับคุณลูกค้าก็เลือกเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับที่มีตัวตู้ sub bass เป็นของ EMBLAZE นะครับรุ่น EMB W80P นะตัวนี้เป็นตู้ sub bass พร้อมแอมในตัวนะครับดอกขนาด 8 นิ้วนะครับที่เราจะติดตั้ง ด้านหลังของรถคันนี้นะครับแล้วก็ลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นของแบรนด์ Ground Zero Ground Zero คู่หน้านะครับเลือกเป็นแยกชิ้นรุ่น GZIC นะครับ 165.2 นะครับแล้วก็ลำโพงคู่หลังเนี่ยเลือกเป็นแกนร่วมนะครับรุ่นนะครับ GZIF นะครับ 6.5 นะครับที่จะติดตั้งที่คู่หลังคือคู่นี้นะครับแล้วก็ใช้แผ่น damp นะครับของแบรนด์ Ground Zero นะครับแผ่น damp เนี่ยเราก็จะ damp ที่ประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังแล้วก็ พื้นด้านหลังที่จะติดตั้งตู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะติดตั้งตู้มุมประมาณไหนนะ อันนี้เราก็ได้ มองนะครับพื้นที่คร่าวๆนะครับในการที่จะติดตั้งตู้นะครับคุณลูกค้าอยากจะ ทำให้พื้นมันเรียบนะครับไม่อยากจะให้เห็นตู้นะครับแล้วก็ วางแผนงานไปแล้วนะครับ ว่าจะติดประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็จะทำเก็บงานต่างๆนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็จะวางพื้นเหมือนเดิมนะครับส่วนลำโพงก็จะติดที่ประตูหน้านะครับเดี๋ยวเรามา รอชมกันนะครับว่าขั้นตอนนะครับ ติดตั้งแล้วก็ติดตั้งเสร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการถอดแผงประตูนะครับของรถ ORA Good Cat นะครับตัวใหม่นะครับตัวนี้จะคุณลูกค้านะครับจะเปลี่ยนลำโพงนะครับเป็นของแบรนด์ Ground Zero นะครับรุ่น GZIC 165.2 นะครับแล้วก็แดมแผ่นแดม ด้วยแผ่นแดม Ground Zero นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการถอดแผงประตูนะครับเริ่มต้นนะครับก็ต้องดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นแล้วก็มีน็อตตัวหนึ่งนะครับข้างล่าง ถอดน็อตหนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วก็ตัวด้านบนนะครับมันจะมีรูให้เราใช้ไขควงแบนนะครับงัดออกมาได้ นะมันจะมีฝาปิดอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ถอดน็อต เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ดูนะครับไม่มีน็อตไม่มีอะไรนะครับเราก็ใช้เป็นเครื่องมือนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ งัดก่อน นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีสลิง กิ๊บหล่นอยู่สลิงนะครับสลิง มีสลิงนะครับ แล้วก็มีปลั๊ก นะครับตัวนี้มีสลิงเปิดประตูนะครับ แล้วก็ปลั๊ก นี่นะครับ อันนี้คือเราก็ถอดนะครับแผงประตูนะครับกับรถ ORA Good Cat นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะ
ด้านหน้าซ้ายนะครับ
ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ที่จะเปลี่ยนลำโพงนะครับดูลำโพงของเขานะครับ แล้วก็ปลั๊กนะตัวนี้เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นได้นะครับ ตัวนี้เรามีปลั๊กตรงรุ่นด้วยนะครับ ที่เราจะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ลำโพงนะครับของ Ground Zero นะครับ ตัวนี้ลำโพงแหลม sub โดมของ Ground Zero นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ติดตั้งกับรถนะครับ ORA นะ Good Cat นะครับ ซึ่ง เราก็เปลี่ยนแหลมนะครับ แหลมตัวใหม่ของ Ground Zero เนี่ยใส่เข้าไปในบล็อกเดิมเนี่ยมันพอดีเป๊ะมากเลยนะพอดีเป๊ะมากนะครับ
โอ้ทำมาคู่กันเลยนะเนี่ยนะ ครับ
สุดยอดจริงนะครับ
GZ นะครับ IC 65.2 รุ่นนี้เลยนะครับ
นี่นะเป๊ะนะครับ เป๊ะเลยนี่นะครับ
แหมของมันคู่กันจริงๆ
สุดยอดนะครับอันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับ ตู้ sub เบส ของ EMBLAZE นะครับตัวนี้เราติดตั้งแบบคว่ำหน้านะครับ ให้เบส reflect นะครับขึ้นมาแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเรา damp แผ่น damp ของ Ground Zero นะครับ เพื่อที่จะนะครับกันเหล็กกระเพื่อมนะครับ ตัวนี้ทำให้ซับเสียงเบสได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แน่นหนามากนะยึดแน่นหนานะครับ พร้อมที่จะประกอบ แผ่นโฟมเข้าไปนะครับ แล้วมาดูทางด้านเสียงกลางนะครับ มาดูทางด้านเสียงกลางประตูหลังก่อนนะครับ ประตูหลังนะครับ ตัวนี้เรา damp แผ่น damp Ground Zero นะครับ ปิดช่องเสียงด้านหลังลำโพงได้อย่าง สวยงามนะครับ ด้วยความประณีตมากนะ อันนี้ฝีมือผมเองนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับของแบรนด์ Ground Zero นะครับตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ ซึ่งตัวปลั๊กเนี่ยเราใช้ปลั๊ก ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็เราใช้ spacer 2ชั้นนะครับ ใช้ความหนาพอๆกันกับลำโพงเดิมนะครับ ติดตั้งลงตัวมากนะครับ กับลำโพงแกนร่วมของ Ground Zero ติดที่ประตูหลังนะครับ แล้วมาดูประตูหน้านะครับ ประตูด้านหน้าเนี่ยเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับของแบรนด์ Ground Zero นะครับ แล้วก็ใช้ spacer 2ชั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแผ่น damp นะครับ ใช้แผ่น damp Ground Zero นะครับ damp ด้วยความสวยงามประณีตนะครับ แล้วก็ การอากาศด้านหลังนะครับ ที่จะมาหักล้างกับอากาศด้านหน้านะครับ ได้อย่าง แน่นหนามากนะครับ ตัวลำโพงนะครับ ยึดด้วย spacer นะ ด้วย spacer พลาสติกนะครับที่มีความทนทานนะครับปลั๊กก็ใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ส่วนลำโพงเสียงแหลมนะครับ เราติดตั้งเข้าไป ในช่องเดิม ลำโพงแหลมของ Ground Zero นะครับขนาด 1 นิ้วเราติดตั้งเข้าไปในช่องเดิมของช่องลำโพงเดิมนะครับ เปลี่ยน แหลมตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะกับรถนะครับ ORA นะครับ ตัวนี้ติดตั้งได้อย่างลงตัวแล้วเราพร้อมที่จะประกอบเก็บงานเรียบร้อยนะครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ รับชมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนจบงานเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคครับขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ